สวัสดีค่ะ พูดตามปากพูดตามปากพูดตามปากสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่อง Pincha Family วันนี้ จะมา เล่นแป้งโดค่ะ น้องๆมาเล่นแป้งโดกับพี่ปินไหมคะ โอเคอ่ะแป้งโดเรามีอะไรบ้างคะ จึง นี่คืออะไรคะบอกน้องๆสิ
ปวดท้อง
<laughs> ปวดท้องทำอะไรคะ
แม่ง
อ่ะมาใส่เพื่อนไป
ไม่ใช่เพื่อน
เอ้าไปนั่งกระโถนไป
ไม่ยังขอน
แล้วทำยังไงดี หืม อ้าวแล้วทำปวดท้องถ้าไม่ใส่เพื่อนไม่ใส่กระโถนทำยังไงดี
ดีเชีย
เต้นแป้งโดแล้วปวดท้องนี่คืออะไรคะ
จำ
จำจำ แป้งโดวันนี้สีอะไรบ้างวันนี้แม่ทำให้โดสีอะไรให้คะ
กิน
สีกินไหนโชว์พี่โชว์น้องๆสิโชว์น้องๆสิ ยกโชว์น้องๆสิ ว้าว แป้งโดทำไมสีสันสวยงามขนาดนี้ใครทำให้คะ
แม่ยื่นทำให้
อ๋อแม่ทำให้โอเค อ่ะป้าปาอยากกินเมนูกะเพราสะพานลื่น
ไปเจออะไร
ทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อยทำยังไงครับ เอา เอาป้าปากินกะเพราไดโนเสาร์ก็ได้ทำให้ดูหน่อย ทำไงคะ กะเพราไดโนเสาร์ น่ากินไหม อ่ะ เอาป้อนปลางับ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  น้องๆจะกินเมนูอะไร สั่งพี่ปินได้เลยนะคะอ่ะน้องๆอยากกิน มักกะโรนี ไดโนเสาร์ เอาป้อนน้องๆเลยป้อนน้องๆเลย ป้อนน้องๆเลย ไม่ใช่ป้อนน้องๆน้องๆนู่นนั่นนี่ เออน้องๆทานกับพี่ปินไหมคะพูดด้วยน้องๆทานกับ พี่ปินไหมคะ
ทำกับพี่ปิน
โอเค
กับพี่นี้ก็บ๊ายบายก่อน
บายบายก่อนอ้าววันนี้พอแค่นี้เหรอ โอเคน้องปินขอตัวไปทำกับข้าวต่อก่อนนะคะสวัสดี ค่ะ บ๊ายบายค่ะ